ข้าวขาหมูจานข้าวปลาจาน แล้วขาหมูเปล่ากับคากิรวมกันจาน ไข่สองใบ ไข่จานละใบ
มีแกงยอดมะพร้าวด้วยนะ
มีแกงไก่ยอดมะพร้าวอ่อน
อืมได้
ของเจ้าเอาเข้าน้อยเดียวเนอะ
ข้าวหลังเอาข้าวมาเดียวข้าวออก
ผมอยู่ที่ร้านป้านอมกระเพาะปลาครับก็ร้านนี้ร้านลึกลับ แล้วก็อร่อยที่สุดที่ผมกินมาร้านหนึ่งเลยสำหรับข้าวขาหมูฮะแนะนำร้านนี้เลยครับ
อยู่หน้าที่ดินเก่าอยู่ข้างข้างที่ดินเก่า
อยู่นะ ข้างที่ดินเก่าฮะร้านนี้ป้านอมนี่ขายมาโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันครับ สุดยอดจริงๆครับร้านนี้เดี๋ยวผมจะ กินข้าวขาหมู ที่ผมชอบมากนะฮะ น่ากินมากครับดูครับ แนะนำครับมาเชียงรายก็ขาหมูป้านอมฮะ ดูป้ายก็รู้ครับความเก่า
ขาหมูโบราณ
ขาหมูโบราณนะหนังแกจะทำแบบกรุบกรุบกรอบกรอบนะหนังกรุบอร่อยฮะ มันจะไม่
จะไม่เละ
ไม่เละอ่ะกินแบบไม่เละอร่อยมาก
นานแล้ว เดี๋ยว
เนี่ยดูกระจะหั่นนะฮะ
เดี๋ยวหน้าฝนก็เปลี่ยนกันใจได้ ฝนเลยนะฝน เลยไปแล้ว
เริ่มครับ ก็ร้านนี้น่าจะเปิดมานับสามสิบปีฮะแล้วก็ เขาจะเด่นอยู่สองอย่างคือขาหมูจริงๆอ่ะผมสั่ง
เออเงาะกระเพาะปลา สั่งยัง
ยังไม่ได้สั่งมันเยอะ
เออเขามีกระเพาะปลา
ลองชิม
มาถ่ายตอนร้อนๆนี่สวย
อ่าโอเคมาใหม่ๆเลยครับนี่ครับอือหือฉุยๆวันหนึ่งใช้กี่ขาครับเนี่ย
อ๋อเป็นกิโลค่ะร้อยโล
วันละร้อยโลนะ อือหือครับสุดยอดครับ เนี่ยน่ากินนะดูดิหนังเนี่ย มันจะไม่ยุ่ยฮะ ขาหมูนี่มีหลายสูตรนะบางสูตรเนี่ยเขาจะเป็นหนังแบบยุ่ยๆแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยหนังมันต้องกรุบแบบนี้ฮะ ความกรุบของมันแล้วมันก็กัดเข้าไปมันรู้สึกโดนลิ้นโดนอะไรหน่อยฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งไอ้นี่เพิ่มอีกหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับผม นี่ฮะโอ้โหครับร้อนๆเลยครับ นี่ฮะ กี่ปีแล้วครับนี่สามสิบสี่สิบถึง
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สี่สิบกว่าปี
ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดอ่ะขายของมา
เออ เออ สุดยอดครับโอเคเราไปกินกันเลยนะครับ เนี่ยฮะ ขาหมูสี่สิบปีก็ สิ่งที่แน่ๆที่ผมชอบนะครับก็คือว่า น้ำจิ้มอย่างนี้ฮะน้ำจิ้มขาหมู ผมก็จะราดไปเลยครับ ขออนุญาตสั่งเยอะหน่อยแบบนี้เพราะว่า มาถ่ายคลิปมันจะได้เห็นหลายๆอย่างสวยๆครับนะครับกระเพาะปลาครับอือหือ นี่ฮะเขามีพริกนี้ให้ด้วยนะ นำให้รู้จักนี่นางนาลี
เลยค่ะ
ครับโอเคผมกินแล้วนะ ไม่ต้องอะไรเยอะกินเลยครับ ถึงคิดมากของอร่อย ผมชอบกินช้อนอย่างนี้ฮะเพราะว่ามันตักแล้วมันสะใจดี อืม อืม ก็พริกนะครับ มีพริก
หนังหนังเอ็นเอ็น
กระเทียมอืม กระเทียมและพริกใส่ไปเลยครับคิดมาก โรยครับ โรยเลยครับปุ๊บปั๊บอ่า แล้วก็ นะเขาน่าอร่อยตรงนี้ครับหนังกันไหมเห็นไหม เนี่ยหนังมันจะอย่างนี้ครับนี่ครับ แล้วก็กินไปฮะหนังมั่งกระเทียมมั่ง น่ากินครับเห็นไหม อืม อืม อร่อย มีนี่ให้ ผักดอง เนี่ยตักยากนิดนึงเพราะมัน แบบไม่ต้องเกรงใจกันเลยครับ กระเทียมพริกใส่เข้าไป จัดพร้อมกับผักกาดดองหน่อยหนึ่ง อืม อร่อยมาก
พ่อจะซื้อกระดูกไปฝากไอ้บองกับแบ็คด้วย ยี่สิบบาทกระดูกใหญ่
พริกนะครับ ชิมได้ไหม
ๆอือฮึ
เนื้อปลาปางเขา ก็ดังครับร้านนี้ก็ปลาปลาดัง มันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ชิมดู อืมก็ จัดก่อนเลยครับ จัดต่อครับ ขอหนังหน่อยฮะ
เอาเลยแล้วก็เป็นเป็น
ชึบ เอ็นและหนังแบบนี้จัดเต็มคำใหญ่คำโตสะใจแบบนี้ อืม อืม ร้านเนี้ย เป็นร้านประจำของผมเลย ถ้าจะกินขาหมูครับ ต้องมากินที่นี่ครับเท่านั้น ร้านอื่น กินได้แต่ร้านนี้ถือว่าสุดๆสุดๆของความอร่อย อือหือ อร่อยมาก นั่นนะ ผมก็ ไม่กล้ามาบ่อยนะ เพราะว่ากลัวอ้วน รอให้อยากเต็มที่ สองเดือนครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย จัด เต็มไป นะครับ เขาอย่างเงี้ยก็อร่อยประมาณนี้ครับ ไข่ หมู โปะไปครับ อืม สุดยอด กินแล้วก็มีความสุข ครับ ต่อไปเป็น เพิ่มอีกทีแล้วกันเดี๋ยวจะไกลไปสำหรับท่านนะฮะ นี่ครับ
search พิกัดร้านป้านอม
อืมใช่
กระเพาะปลาก็เจอแล้วเนาะ
ป้านอมข้าวปลานี่ฮะบึบบับ หนังนี่ครับ กรุบกรอบเดี๋ยวบอกเขาเลยเชียว ครับ แล้วก็คำต่อคำปรุงคำต่อคำฮะพริกส้มอีกฮะ โอ้โห แสงมันน้อยไปป่ะ ไม่เนาะ เห็นไหมเห็นนะครับ นานๆผมจะกินขาหมูที เป็นหาอย่างที่ชอบแต่ต้องเป็นขาหมูแบบหนังกรุบๆแบบนี้ฮะ อืม อืม เพราะว่า ขาหมูหนังกรุบๆแบบ กินแล้วมันรู้ไม่รู้สึกผิด รู้สึกมันกินหนังหมู ไม่รู้สึกผิด อืม อืม สุดยอดครับ เอ็น ใส่เอ็นไป พริก กระเทียม
ไปกินนานแล้วเนาะ ก่อนให้ทางแมนมาซื้อเนาะ
อืม อืมเจ้า เจ้าครับ ใครมานะเชียงรายครับ ขาหมูป้านอม search มาเลยครับไม่ผิดหวัง ถ้าคนที่ชอบกินขาหมูนะ ตักอีกก็ยังไหวเนี่ย เอาหน่อยไหมเลยอีกสัก หนังอีกสักจานไหม หนังอย่างเดียว
ไอเอาอัน
หนังกับเอ็นจานนึงครับ
จานเล็กนะครับ
ครับ
หนังเอ็นจานเล็กนะจ๊ะ
สะใจไปเลยหนังและเอ็นจานเล็กเพิ่ม
หมูหนึ่ง
เอ็น
โหถ้าเอ็นเนาะ
เอ็นมันสุดยอดเลยนะ ร้อนๆเลยเนี่ย ขาหมูนี่ร้อนๆเลยนะครับเนี่ย ร้อนไหม ร้อนๆเลย อิ่ม
เดี๋ยว กล่อง เป็นเหมือนเมื่อวานเลยกินปุ๊บ ไปค่ะ
ทำสูตรครับโรยนี่ครับ ลงไปแล้วก็ ใส่นี่ลงไปครับ กินครับ นี่ครับ ราคาไม่ต้องคิดนะครับเท่าไหร่ ราคาชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละไม่แพงมาก
ห้าสิบหกสิบ
อือ
ราคา อืม ทำไงดี
คือ อืม ก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับความอร่อย เมื่อกี้พอดีมันหลุดไปนิดนึงก็เลยไม่เห็นต่อเนื่องนะครับก็ แนะนำครับถ้าเกิดมาเชียงราย หรือมีโอกาสไปกินขาหมูที่อื่น ลองดูครับแบบที่หนังมันกรุบๆทำแบบโบราณนิดนึงฮะ